ดวงวิญญาณอะไรตามมา
หลวงพ่ออุปคุตจะมาบอก
อะไรนะ
หลวงพ่ออุปคุต
เข้าใกล้ๆ
หลวงพ่ออุปคุต
จะมาบอกแม่
จะมาบอกหลวงพ่อขอรับ
เอาอาสนะมาเก้าอี้มา เอาเก้าอี้สูงสูงเก้าอี้สูงสูงนี่นะตัวนี้นี่ ยกมาเลย
อันนี้เป็นเด็กช่าง
อ้าว หลวงพ่ออุปคุต ผู้มีฤทธิ์มีเดชผู้มี ช่วยกันยกเร็วๆ ขอ อัญเชิญนิมนต์ อาราธนาหลวงพ่อ อุปคุต เมตตา มา โปรดมา ช่วยเหลือมา ประทานพรอ้าว อันนี้ สึกไปนานนี่ยังไม่รู้
นานแล้วค่ะแต่ก็มาร่วมบุญ
นานแล้วเหรอ
เป็นเดือนกว่าแล้วครับ
บ่อยๆค่ะหมอก็มาร่วมบ่อยๆค่ะวันที่21หมอก็ไปค่ะ
อ๋อมาร่วมบุญบ่อยๆเหรอ แล้วมีผูกพันอะไรกับหลวงพ่ออุปคุตเหรอ
หลวงพ่ออุปคุตท่านไปบอกที่บ้านเจ้าค่ะ
หลวงพ่ออุปคุตท่านไปบอกที่บ้านเจ้าค่ะ
ไปบอกที่บ้านว่า
ค่ะ
ให้นำไข่10 แผง
ให้นำไข่10 แผงค่ะ
มาทำสังฆทาน
เธอถือให้หน่อยเดี๋ยว
มาทำสังฆทานเจ้าค่ะให้ร่างนำไข่10แผงมาทำสังฆทานเจ้าขนหัวลุก
สาธุ ถือว่า อ๋อสั่งให้ร่างนี้เอาไข่มาทำถวายสังฆทาน
ค่ะ ค่ะให้หมอเอาไข่มาทำสังฆทานเจ้าค่ะ
หลวงพ่ออุปคุตให้ แนวทางในการสร้างบุญสร้างกุศล
แล้วท่านบอกว่า
แล้วท่านบอกว่า
ไม่ให้เอาอะไรไปวางหน้าท่านเจ้าค่ะ
อ๋อ แล้วก็ไม่ให้เอาอะไรไปวางหน้าท่านค่ะตรง
ไปบังเอาพระไปวางท่านเหรอ
ศาลา ค่ะตรงศาลาท่านนะคะ
ขอยืมท่านหน่อยไม่ได้ เดี๋ยวเอาพระออกไปบังท่านมีพระองค์ใหญ่ไปวางไว้
เจ้าค่ะ มีพระองค์ใหญ่แล้วก็มีหิน
เดี๋ยวจะเอาออก
เยอะแยะเจ้าค่ะ
นึกว่า
อาจจะเรื่องของทำความสะอาด
ท่านจะเสด็จมานั่งตรงนี้
แล้วไม่ให้เสียงดังเจ้าค่ะ
ตรงนี้ก็ไม่มีที่อีกก็เลย
อ๋อแล้วก็ไม่ให้เสียงดังเจ้าค่ะ
เบาเอาหนวกหูใช่ไหม
เจ้าค่ะ แต่จะมีของอะไรพวกนี้วางกันเยอะค่ะ
ไม่ให้เสียงดัง บอกผู้ปฏิบัติธรรมไม่ให้เสียงดังตรงนั้นเจ้าค่ะ
ใช่พวกนั้นมันไปคุยกันแถวนู้นใช่ไหม
ก็จะมีเบาะอะไรพวกนี้แก้วเก้วางกันเยอะกว่านั้นเจ้า
ไม่เคารพท่านเลย ไอ้พวกนั่งกินข้าวแล้วไปคุยกันจอแจแถวนั้นใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะใช่เจ้า
ดูไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยเลย
ไม่ให้ไปนั่งกินข้าวตรงนั้นค่ะ
ไม่ให้ตั้งแต่ทานข้าวเขาจะมีทานข้าวมีขวดน้ำที่ขวดนมขวดน้ำค่ะที่
ไม่ให้ไปนั่งกินข้าว
อย่าไปละเกะละกะแถวนั้น
ห้ามค่ะใช่เจ้าค่ะ
ทำให้มันเรียบร้อยหน่อย
ใช่เจ้าค่ะต้องไม่ควรวางค่ะเจ้าค่ะเพราะว่าตรงพื้นที่ท่านก็มีน้อย
หลวงพ่อพระคุณท่านเป็นพระชอบความสงบอยู่แล้วท่านอยู่ใต้ทะเลลึกท่านไม่ค่อยจะสุงสิงกับใครอย่ามาโวยวายอย่ามาแบบว่าแบบเกะกะไม่ได้เป็นระเบียบเรียบร้อย
มีเท่านี้เจ้าค่ะ
มีเท่านี้เจ้าค่ะ
เท่านี้เหรอหลวงพ่อพระคุณเดี๋ยวจะดำเนินการตามที่หลวงพ่อพระคุณปรารถนาทุกประการขออโหสิกรรมด้วยนึกไม่ถึงคาดไม่เข้าว่ามันมีอะไรไปเกะกะเดี๋ยวต้องไปเอาพระพุทธรูปออกมา
ไม่
ไปบังหน้าท่านไม่หมดเลย
แล้วก็พวกเบาะนั่งอะไรพวกนี้ก็ไม่ได้ค่ะหลวงพ่อมีทั้งเบาะนั่งมีทั้งหนังสือเยอะเจ้าค่ะลูกตอนลูกอยู่ลูกก็ให้เคลียร์
เยอะแยะไปหมดเลย ฮะ มีคนเอาไปวางของ
ค่ะมีค่ะก็ คนบางปฏิบัติเขาอาจจะไม่กล้าหมายถึงว่าของอื่นค่ะของพ่ออันอื่นเลยค่ะ
คนหลวงพ่อเป็นคนไปวางเองอ่ะ
ต้นของ
เดี๋ยวไปขนของมาแล้วกันเพราะว่าเป็นศาลาท่านทำให้มันดีหน่อย
ใช่เจ้าค่ะ
แล้วหลวงพ่อพระคุณ
แล้วปัดฟงปัดฝุ่นหน่อย
ไป เข้าไปสื่อสารกับเธอนานยัง
ก่อนหน้านี้เหมือนจะเข้าไปแล้วลูกก็ถามว่าเป็นใครเป็นใครก็ไม่ตอบแล้วล่าสุดเมื่อวัน
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะคะ
ที่ 9
ไม้ไปไหนไม้เดี๋ยว เขามาสื่อสารกับเธอแต่เธอไม่รู้ว่าเป็นใครเหรอ
ตอนแรกอะลูกคือจะเข้ามาลูกก็ถามว่า ท่านเป็นใครเจ้าคะที่มาผ่านกายสังขารของลูก ลูกก็ให้คำตอบไปท่านนั้นคือก็ส่ายหัวไม่ใช่ไม่ใช่
คือเราก็แบบว่าพูดนำไปท่านบอกไม่ใช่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 
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ส่ายหัวแล้ววันนั้นวันพระลูกก็ไม่รู้ได้ยังไงแขวนหลวงพ่ออุปคุตที่หลวงพ่อให้นะคะไปนั่งสวดมนต์นะคะไปนั่งสวดมนต์เสร็จปุ๊บตอนที่ลูกนั่งสมาธิทำไมคอเอียงไปอย่างนี้คอเอียงไปอย่างนี้
อ๋อหลวงพ่ออุปคุตคอเอียงอยู่แล้ว
ใช่
นี่คอท่านจะเอียงเลย
ใช่ค่ะ
ใช่คอเอียงไปสองข้าง ลูกก็ถามว่าถามองค์โน้นองค์นี้ใช่ไหมก็คือส่ายหัวไม่ใช่พอบอกว่า หลวงพ่ออุปคุตแค่นั้นแหละค่ะ ผงกหัว
อ๋อพอเธอเอ่ยคำว่าหลวงพ่ออุปคุตปั๊บพยักหน้าเลย
ใช่ค่ะผงกหัวแล้วลูกก็ถามว่าแล้วจะให้ลูกทำอะไรเจ้าคะ ให้ไปหาหลวงพ่อที่ ตอนแรกลูกถามว่าให้ลูกไปถือศีลที่อีกใช่ไหมเจ้าคะท่านก็ส่ายหัวบอกไม่ใช่
ให้ไปไหนตอนแรกบอกให้ไปไหนนะ
ให้มาถือศีล
ถามท่านว่าจะให้มาถือศีลอีกใช่ไหม
ถือศีลอีกใช่ไหม
ใช่ท่านก็ส่ายหัว
อ่า
ไม่จำเป็นไม่ต้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วก็ ให้ลูกมาหาที่ หลวงพ่อกิจใช่ไหมเจ้าค่ะท่านก็พยักหัวคง
อ๋อมาหลวงพ่อกิตบอกใช่
ใช่ใช่แล้วให้ลูกไปทำอะไรเจ้าคะบอกไปทำสังฆทานสังฆทานอะไรลูกก็ไล่ไล่ไล่ไป
เดี๋ยวท่านพูดเลยเหรอ
หนูสื่อสารในจิตนะคะ
คือสำนึกแบบว่าแบบระลึกได้ว่าสังฆทานใช่ไหม
ใช่ค่ะหนูก็สื่อในจิตนะคะว่าสังฆทานใช่ไหมบอกใช่แล้วหนูก็ถามว่าสังฆทานหนูก็ถามไปหลายอย่างพอจบสุดท้ายมาจบที่ไข่
เหรอ
ไข่พยักหน้าแล้วไข่กี่แผงคะ5-6 แผงจนกระทั่งถึง10 แผง
ไล่ไปจนทั้งแบบ10 แผง
10 แผงก็พยักหน้า11 แผงไม่ใช่12 ไม่ใช่
แค่10 แผงอย่างเดียว
แค่ 10 แผงเท่านั้นค่ะ
ถูก
แล้วพอวันพอลูกทราบแล้วค่ะว่าต้องไปซื้อไข่10 แผงแล้วเมื่อคืนเนี่ย ท่านก็มาสื่อกับลูกอีกอะค่ะ
เมื่อคืนมาอีกเหรอ
ใช่ค่ะ
ท่านว่าไง
ท่านก็บอกว่า ลูกก็ถามว่า หลวงพ่อ มีอะไรจะให้ลูกช่วยไหมคะท่าน ก็พยัก ใช่เจ้าค่ะแล้วทีนี้เรื่องอะไรเจ้าค่ะ ให้ไปบอกใครก็ถามว่าให้ไปบอกแม่วันไปติดต่อแม่ก็ไล่ชื่อไปทุกคน ท่านก็บอกว่าให้ไปบอกผู้ปฏิบัติธรรม ผู้ปฏิบัติธรรมทำอะไรคะให้หนูก็ไล่ไปเรื่อยๆจนกระทั่งบอกว่าไม่ให้ไปเสียงดังตรงนั้นนะคะ
ไม่ให้ไปเสียงดังตรงโน้นใช่
ใช่ค่ะ นั่นแหละค่ะ
เรื่องใหญ่เว้ยเพราะว่ามันไปโวยวายกันเถอะนั้นเนี่ยไม่กินแล้วก็แบบว่านั่งคุยนั่งเมากันน่ะ แล้วหลวงพ่อพระพุทธเขาเป็นพระที่ท่านเป็นพระที่ไม่ยุ่งกับใครนะชอบความสงบลงใต้ทะเลลึกอย่างเดียวปิดไม่รับแขกไม่คุยกับใครไม่อะไรทั้งสิ้น ชอบความสงบสงัดอย่างเดียวเลย
แล้วท่านลูกก็ถามว่าทำไมท่าน ต้องเลือก ร่างกายของลูก
มาเลือกเธอเพราะอะไร
ใช่ค่ะ ท่านก็บอกว่าเป็นหน้าที่
เป็นหน้าที่ที่เธอต้องทำ
ใช่ค่ะเขาบอกตอนแรกลูกก็ถามว่าเพราะว่าลูกถือศีลปฏิบัติธรรมใช่ไหมก็สายหัวไม่ใช่ไม่ใช่สายหัวจะบอกเป็นหน้าที่แล้วท่านก็จะอยู่กับลูก1 ปี
1 ปีท่านจะอยู่
ท่านจะอยู่กับแม่1 ปี
เขาจะอยู่ใกล้กับเธอ 1 ปี
1 ปี ลูกก็ถามว่าท่านอยู่กับลูก1 ปีเนี่ย หลวงพ่อจะช่วยคนอื่นกับลูกใช่ไหมท่านบอกไม่ใช่ ก็คือสายหัวไม่ใช่ก็คือช่วยลูกในเรื่องการปฏิบัติธรรมแล้วก็ มาช่วยเวลามีอะไรที่นี่อาจจะมาสื่อให้หลวงพ่อทราบนะคะประมาณนั้น
อ๋อมาสื่อสารให้แบบว่ามีเรื่องอะไรท่านจะเตือนท่านจะมาบอกว่าให้มาบอกเรื่องนั้นเรื่องนี้อย่างนู้นอย่างนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะประมาณนั้นค่ะ
อันที่หนึ่งเดี๋ยววันจันทร์นี้ เดี๋ยวไอ้เพี้ยมาขนพระก่อน เอาหลวงพ่อ ไปที่จริงเนี่ย ฝากไว้ก่อนกล่าวว่าศาลาเสร็จจะมูฟมาเลยแต่ว่าคงนาน ก็คงต้องเอาออกมาก่อนแหละ ก็ไปทำปะรำที่นั่นอีกทีหนึ่งเอาพระใหญ่ไปทั้งหมดเลย คือมันไม่มีที่ไง มันก็มีหลายองค์เนาะตอนนี้เอาอะไรไม่รู้ไปสุมไว้ตรงนั้นหมดเลย ท่านไม่ชอบไงท่านชอบความสงบแล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยท่านเป็นพระที่แบบมีฤทธิ์มากที่สุด เป็นพระที่จะต้อง แผ่พลังให้คนเพื่อที่กำจัดพญามาร เพราะฉะนั้นนะถ้าไปปิดไว้ คนก็จะมาขอพรไม่ได้ คนก็จะถูกมารเล่นงาน เดี๋ยวก็ไปจัดการเดี๋ยวพวก ต้องเอารถเรารถเข็นไปเว้ยแล้วก็ไป
รถลิฟต์ยกทำ
อัญเชิญ
หลวงพ่อมันเสร็จมันยังใช้ได้อยู่ปะ
อะไร
รถลิฟต์อ่ะ
ยังใช้ได้อยู่เดี๋ยวก็เอารถกระบะมารองรับไปแล้วกัน เพราะตอนมาแล้วก็มารถกระบะขึ้นกระบะแล้วก็มาลง ขึ้นกระบะแล้วมาลงเอาผ้าใหญ่ลงมาให้หมดเลยแล้วก็กั้นเลยไม่ให้ไปนั่งคุยกันแถวนั้น โต๊ะอาหารด้วยมันไปนั่งคุยกันตรงนั้นน่ะ
เอา อย่างนี้ถ้าพี่ไข่มีงานอะไรก็ต้องห้ามเลยว่าเสียงดัง
ไม่พี่ไข่เขาไม่เกี่ยวกันไงบ้านเขาบ้านใครแต่ว่า มันศาลาเขาไง
อ๋อเพราะว่าเห็นมันติดกันครับ
เขาพี่ไข่เขาไม่ได้มีงานทุกวันหรอก แต่ว่าไอเนี่ยมันคุยกันทุกวันไง แล้วมันแบบว่ามันไม่จบสักทีนึงแล้วหลวงพ่อก็ ไม่ยอมเอาไปสักทีนึง เมื่อก่อนเนี่ยไอ้นั่นน่ะตัดต้นไม้ ใหญ่แล้วก็เอา กิ่งไม้อะไรว่าลำไม้เนี่ยไปวางไว้หน้าพี่ไข่ หน้าศาลาพี่ไข่เป็นอาทิตย์ พี่ไข่เขาไม่ยอมเว้ยเขามาเลย เอามันบอกไอ้นั่นน่ะชื่ออะไรวะไอ้ผู้หญิงคนนั้นน่ะ กับไอ้จิตอะไรไม่รู้มั้ง ไอ้เล็กอ่ะ เอา กิ่งไม้เอา ต้นไม้ออกไปให้หมดเลยไม่เอาไม่ให้มาไว้ตรงนี้เด็ดขาดพี่ไข่ก็ไม่ยอม โอ้โหนิดเดียวนิดเดียวก็ไม่ได้ไม่เอาแล้วให้ออกไปให้หมดเลย เขียว เขาไม่ยอม เขาถือเป็นอาณาจักรของเขาไง ก็คงจะ สื่อสารให้รับทราบเพราะหลวงพ่อก็ระเหยแล้วยังเอาอะไรไปใส่อีกตั้งเยอะแยะ
มีของไปวางพวกอาสนะ
ยัง 2 วันก่อนยังมีอะไรพระแม่ธรณีไปอยู่อีกก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด เดี๋ยววันจันทร์ ก็พรุ่งนี้เหรอ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ถ้าเผื่อพร้อมก็เอาถ้าไม่พร้อมก็
พี่อาม่าตอนบ่าย
ทยอย ออกมาแล้วทำให้เรียบร้อยไปแล้วกันเอาต้นไม้อะไรไปวางขวางให้มันเป็นโซนที่ ให้ไปเป็นโซนของท่านเลย ดีแล้วดีแล้ว พ่ออุปคุตแสดงว่าท่านเอาไปทำพิธีที่นั่นตั้งหลายครั้งนี่
ใช่
ไปแห่ที่นั่นน่ะ
ใช่ครับ
ก็ตอนแรกลูกไม่รู้ก็เอ๊ะทำไมเอียงหน้าแล้วก็ทำไมคือ แบบก้มลงแล้วก็ส่องส่องส่องอะค่ะตอนนั่งสมาธิอะค่ะ
ส่องอะไรนะ
แบบทำแบบนี้อะค่ะ ตอนที่ท่านลงลูกอะค่ะ ส่องเหมือนส่อง <laughs> ใช่ค่ะหมุนหมุนแล้วก็เหมือนส่องส่องแล้วก็คอเอียง
นี่เหรอหมุนเหรอ มันสัญลักษณ์ท่านไงเอียงคอ
คอเอียงจนลูกก็ ตอนแรกลูกก็ถาม จะเอาห้องนี้ให้มันโล่งใช่ไหมห้องที่ลูกปฏิบัติธรรม คือก็ให้โล่งอยู่แต่ก็คือพอมาสื่อสารถึงรู้ว่าต้องให้มาที่นี่ค่ะ
แล้ว เอาไข่มา10 แผง มาถวายสังฆทาน
ใช่ค่ะท่านบอกให้เอาไข่มา10 แผงมาถวายสังฆทาน
เหรอ
ลูกก็ถามว่าทำไมต้องเอาไข่เอานี้ไข่จะหมดแล้วบอกว่าอย่างนี้ค่ะ
ไข่จะหมดแล้ว
ครับ
ที่นี่เหรอ
ครับ
พอแล้วจะหมดแล้วเหรอ ทำ
พักหลังไม่มีไข่มาครับ
ลูก
ไม่มีไข่มาเหรอ
พักหลังไม่มีไข่มาถวาย
อ๋อเหรอ
อ๋อลูกก็ไม่ทราบท่านบอกว่าไข่จะหมดท่านก็เลยให้เอาไข่มา10
ให้พวก
แผงค่ะ
ทำแทนท่านทีหนึ่งทุกคนเป็นตัวแทนหลวงพ่ออุปคุต นะโมสามจบ
นะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
พระองค์พระธรรมเจ้าพระอริยสงฆ์พระอรหันตุพระองค์พระมหาโพธิสัตว์เจ้าทุกพระองค์มหาเทพยดาเจ้าทุกพระองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ได้โปรดเมตตาเสด็จมาเป็นประธานมารับสังฆทานบัดนี้หลวงพ่ออุปคุตได้ให้ญาติโยมทั้งหลายเป็นตัวแทนถวายสังฆทานด้วยการถวายไข่ทั้งหลายทั้งหมด10 แผง10 <coughs> จำนวนนี้เป็นบุญบารมีที่หลวงพ่ออุปคุตได้ประทานให้อุบาสกอุบาสิกาผู้บำเพ็ญเพียรขออานิสงส์ผลบุญนี้จงบังเกิดขึ้นต่อบรรดามนุษย์ทั้งหลายที่ได้ช่วยกันประกอบพิธีและบรรดาดวงวิญญาณที่เกี่ยวข้อง ญาติโยมทั้งหลายอันมีบรรพบุรุษเจ้ากรรมนายเวรเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกพระองค์รวมกระทั่งถึงเทพเทวดา <coughs> เจ้ากรรมนายเวรให้ได้มามีส่วนแห่งบุญแห่งกุศลขอให้บุญนี้ได้พ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจัญไรคาลกินีอุบัติเหตุอัปมงคลอวิชชาคนพาลความยากจนหนี้สินโรคร้ายโรคระบาดวิญญาณร้ายปีศาจมารศัตรูอุปสรรคให้มาลายหายไปให้มีแต่ความผาสุกร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่มีโชคมีลาภมีเงินมีทองเป็นผู้มีความมั่งคั่งร่ำรวยได้ประสบผลสำเร็จในชีวิตทางโลกอันสูงสุดในหน้าที่การงานในครอบครัวในสังคมด้วยเกียรติยศชื่อเสียงบุญบารมีสติปัญญาพร้อมทั้งปัจจัยสี่ได้เข้าถึงความเจริญสูงสุดในทางธรรมเป็นผู้มีปัญญาญาณมีดวงตาเห็นธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด บุญบารมีเต็ม สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่ออุปคุตก็เลยไป ใช้งานเธอให้เกิดเป็นบุญเป็นบารมีนั่นแหละ
รุ่นเดียวกันค่ะหลวงพ่อ
รุ่นเดียวกัน
เจ้าค่ะบวชที่มาค่ะ
เหรอ
แก้กรรมเจ้าค่ะช่วยงานในเดียวกันเจ้าค่ะ
เออดีละ
ก็ตอนแรกก็ ไม่รู้ว่าเป็นหลวงพ่ออุปคุตครั้งแรกที่ท่านจะเข้าลูกก็บอกว่าขออำนาจพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณขอให้สิ่งที่ไม่ดีออกจากลูกแล้วลูกก็ไปอาบน้ำมนต์ราดหัว
ไล่หลวงพ่ออุปคุต
ไล่หลวงพ่อพุธ
ว่าลูกไม่ไปค่ะ
ไล่แล้วไปป่ะ
แล้ววันหลังอ่ะเพื่อนลูกก็เลยบอกว่า ให้ถามสิให้ถามพระนามท่านสิ ให้ถามพระนามท่านว่าชื่ออะไร รอบหลังลูกก็เลยหาวิธีถาม
เหรอตอนนั่งสมาธิเหรอ
ท่านได้คำ ตอนนั่งสมาธิค่ะ
เออดีละ
ท่านจะมาตอนนั่งสมาธิ
เหรอ
ค่ะ บางทีไม่สวดมนต์ก็แค่นั่งสมาธิเฉยๆบางทีท่านก็มา
เหรอ
เหมือนกับว่าท่านจะมาช่วยเรื่องสมาธิ
เตือนใช่ไหม
สอน สมาธิของลูก
โชคดีละ
ให้ลูกพูดลูกสื่อได้